Little puppet made of pine, wait.
Oh, Pinocchio.
Pinocchio!
ถ้าพูดถึง PINOCCHIO หลายๆ คนอาจจะนึกถึงแอนิเมชันสุดคลาสสิกของดิสนีย์เรื่องราวของหุ่นกระบอกไม้ที่มีชีวิตขึ้นมาได้อย่างน่ามหัศจรรย์และต้องออกไปผจญภัยเพื่อพิสูจน์ตนเองกับนางฟ้าว่าเขาสามารถเป็นเด็กชายมนุษย์ที่มีความกล้าหาญซื่อสัตย์และไม่เห็นแก่ตัวได้ แต่เส้นทางก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะถ้าเขาโกหกเมื่อไหร่จมูกของเขาก็จะยืดยาวออกมาทันที แต่หารู้ไหมว่านี่ไม่ใช่ต้นฉบับของเรื่องราวสุดแสนประทับใจ
One night, long time ago, my travels took me to a quaint little village.
PINOCCHIO กำเนิดขึ้นจากปลายปากกาของนักเขียนชาวอิตาลีอย่างคาร์โล โกโลดีที่ตั้งใจเขียนเป็นเพียงเรื่องสั้นลงนิตยสารรายสัปดาห์แต่เนื่องจากกระแสตอบรับที่ดีเยี่ยมจากผู้อ่านทำให้เขาต้องต่อยอดเป็นวรรณกรรมเยาวชนรวมเล่มในปี 1883 ตั้งแต่นั้นมาการผจญภัยของเด็กหนุ่มหุ่นกระบอกจอมซนก็ได้รับการแปลภาษาเป็นภาษาต่างๆถึง 240 ภาษากันเลยทีเดียวกลายเป็นเรื่องราวสุดอมตะที่ครองใจผู้อ่านทั่วโลกพาเด็กเล็กใหญ่ให้รู้จักกับโลกแห่งความจริงอันโหดร้าย และถูกตีความเป็นศิลปะหลากหลายแขนงทั้งละครเวที ทีวีซีรีส์
Hey, who's you?
มาจนถึงภาพยนตร์ที่มีมากมายหลายสิบฉบับ
Quizás tenga que recortártela un poquito.
No, no, no.
Avevo pensato di fabbricarmi con le mie mani, proprio da me, un burattino di legno. Se fai come me, fra 2 o 3 giorni già puoi camminare da solo.
Un burattino come noi.
Tu chi sei?
PINOCCHIO! ปีนี้เตรียมพบกับการผจญภัยสุดอัศจรรย์ที่กลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้งในฉบับ Live-Action ที่สื่อตรงกับเรื่องราวต้นฉบับและไม่เคยเห็นมาก่อนบนจอภาพยนตร์ ผ่านจินตนาการอันไม่เหมือนใครของ Matteo Garrone ผู้กำกับชาวอิตาลีสไตล์ดิบเจ้าของรางวัลกรังปรีจากหนังมาเฟียอิตาลีอย่าง Gomorra ผู้รัก PINOCCHIO สุดหัวใจและเขียนสตอรี่บอร์ดของเรื่องราวมาตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ตอนนี้เขาก็พร้อมแล้วที่จะพาผู้ชมย้อนกลับไปยังจุดกำเนิดของเรื่องราวสุดแสนมหัศจรรย์ที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อเจเพตโตช่างแกะสลักไม้ผู้ยากจนได้สร้างหุ่นไม้ร่างเด็กชายขึ้นมา
Dai, Pinocchio.
แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น
Vamos.
Mi è nato un figlio!
Così, da un giorno all'altro?
Da un giorno all'altro, da un minuto all'altro.
นี่คือเรื่องราวของหุ่นไม้มีชีวิตที่ต้องออกผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่ ล้มลุกคลุกคลาน พบอุปสรรคกลลวงนานาชนิด เพื่อเรียนรู้วิถีการเป็นเด็กชาย กับการค้นหาความหมายของการมีชีวิต
Io non voglio essere un burattino per tutta la mia vita. Voglio diventare un bambino come tutti gli altri.
E lo diventerai, se saprai meritartelo.
ด้วยการเป็นภาพยนตร์ Live-Action หนังจึงต้องพึ่งเทคนิคอันสมจริง ที่ผสมผสานเข้ากับความแฟนตาซี ของตัวต้นฉบับได้อย่างกลมกล่อม
La fata ha detto che questa volta
มาร์ค คูลิเยช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์เจ้าของรางวัลออสการ์จาก The Grand Budapest Hotel
I'm not leaving.
I beg your pardon.
และ The Iron Lady
Shall we join the ladies?
จึงต้องมารับหน้าที่ออกแบบ PINOCCHIO และผองเพื่อน ให้มาโลดแล่นมีชีวิตชีวาบนจอภาพยนตร์ ด้วย Special Effect Makeup ที่โดดเด่นและแปลกตา กลมกลืนเข้ากับงาน Visual Effects ของ Rachel Penfold ที่มีพอร์ตเป็นผลงานฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์ อย่าง Jurassic World Fallen Kingdom และ Hobbs and Shaw ร้อยเรียงท่วงทำนองความแฟนตาซี ด้วยเพลงประกอบของดาริโอ มาเรียเนลลีนักประพันธ์เพลงประกอบเจ้าของรางวัลออสการ์จาก Atonement และภาพยนตร์หมีน้อยจอมซนอย่าง Paddington 2 ที่จะมาสร้างความประทับใจโดยเพลงธีมอันแสนไพเราะ
Che sta succedendo al naso?
No, no, niente, sai. Hai detto un po' di bugie e ora ti sta crescendo il naso.
องค์ประกอบสำคัญของ PINOCCHIO ฉบับนี้
Pinocchio!
คือโรเบโต เบนิญีนักแสดงมากลีลาดีกรีออสการ์จากภาพยนตร์สงครามใจสลาย Life is Beautiful ยิ้มไหว โลกนี้ไม่มีสิ้นหวัง ซึ่งหลายๆ คนอาจจะจำไม่ได้ว่า เขาคือผู้กำกับภาพยนตร์ และแสดงเป็น PINOCCHIO ในฉบับปี 2002 อีกด้วย แต่เสียงตอบรับก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ เขาเลยมาขอพิสูจน์ตนเองอีกครั้ง ในบทเจเพตโต รวมกับเฟเดริโก เอลาปี นักแสดงหนุ่มน้อยดาวรุ่งชาวอิตาลี ที่มารับบทเป็นเด็กชายหุ่นกระบอกไม้ตัวแสบ
Pinocchio! Ma come t'ho neanche finito di fare? E già manchi di rispetto ai babbo! Pinocchio!
Babbo! Babbo!
Figliolo, ma t'ho cercato dappertutto.
PINOCCHIO 22 ตุลาคม ในโรงภาพยนตร์ การันตีความยอดเยี่ยม ด้วยเสียงวิจารณ์ที่ชื่นชมความซื่อตรงต่อต้นฉบับ และถ่ายทอดภาพความแฟนตาซี ในคราบความสมจริงออกมาได้อย่างลึกซึ้งกินใจ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณชอบ PINOCCHIO ฉบับไหนมากที่สุด ถ้าคุณรักภาพยนตร์ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนังกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST Do It พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย